สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเย็นครับ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ ทีมงานอินทรี นี่ครับ วันนี้วิ่งครึ่งวันครับ ได้ 20 เที่ยว นี่ครับ รถดำเจแคทนี่ได้ 23 ครับ ผมเสียเวลาแคะกระบะ ครึ่งวันครับ วิ่งครึ่งวัน ทีมงานวิ่งตั้งแต่เช้านี้ได้คนละ 40 นะครับ 40 เที่ยว 40 เที่ยวครับนะ ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ ยามเย็น นี่
ดูถ่ายโพสต์มา
นี่คนแจกคน
147 เที่ยวนะ
เช็คเที่ยว โดยมากก็ 40 เนาะ
ครับ
โดยมาก 40 คนละ 40 เที่ยวเนาะ
ครับ ถ้าไม่ทิ้งไว้เสะนะ
<laughs> เอ้า แล้วทำไมอ่ะ ไหน ไม่ได้ขับเหรอ
ครับวันนี้วิ่งเที่ยวเดียวครับ
ฮะ
ส่วนมากก็สี่
วิ่งเที่ยวเดียว
วิ่งอะไร
ทราย
วิ่งทราย อ๋อ
ส่วนมากก็40แต่ถ้าผมไม่หยุดได้อยู่เกือบ50
เหรอ ไม่หยุดนี่นะ
นี่ผมหยุดก่อนไงเวรผมจอดก่อน
อ๋อ นี่
ถ้าไม่หยุดได้อยู่46ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ประมาณ 3-4 เที่ยว
อันนี้เริ่มกี่โมงนะแต่เช้า
แล้วแต่วันบางวัน
8 โมง
วันนี้เช้าหน่อยวันนี้8 โมงกว่า
8 โมงเริ่มเนาะ
ก็ต้องรอเขามาแจกบิล
เออ
แต่เมื่อเช้าไม่ได้รอมาก่อนเลย
เดี๋ยวมาดู
เขาตามทีหลัง
อาจารย์ มือขับไมคโครหน่อย เอาเลิกงานแล้วได้
วันนี้พาฝรั่งขับรถด้วย
<laughs> นี่นะ โอ้โห
มาจากปอยเปต
ฮะ ฝรั่งมาจากไหนนะปอยเป็ดบ่ นี่ครับ วันนี้ครึ่งวัน ฝนไม่น่าตกนะฝนไม่ตกหรอก
น่าจะไม่ตกแล้ววัน
นี่อะไรเนี่ยเด็กเนี่ย นี่เนาะ จำอยู่รถเลย
รถไป
ก็ใส่คนไหน
โอ้รถมัน
อันนี้ใกล้เสร็จยังนี่ของเราเนี่ย
เราเสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เทแค่นี้แหละ
โอเคแค่นั้นใช่ไหมแล้วก็ไล่กลับมา
ครับ จะสุดแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้นี่ยังไงเนาะเนี่ยเนาะ
ก็น้ำ
ตรงไอ้
จักเด็กเขาจะขุดไหมเนี่ย
เออ
เพราะว่ามาพรุ่งนี้
นี่นะ
เถ้าแก่เขามาขับเอง
อ๋อแล้วรถร่วมอ่ะ
รถร่วมไม่รู้ครับ
หรือว่าแบ่งทีมเราร่วม
อันนี้ไม่แน่เหมือนกัน ว่าเห็นเขาว่ามีมาอยู่ 2-3 คัน
อ๋อ
แต่ตอนแรกก็8 คัน
เออ
พอฝนลงปุ๊บหายหมดเลย
นี่เลย ถ้าเจอฝนนี่รถนี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
โอ้ย คุยแล้ว ขอสัมภาษณ์ในยูมาแต่ไส้
โอ้นี่ได้ปลาไหมพี่
โอ้ปลาเขาบาดกินเลย
ตกปลาเออ
ปลาเยอะมีแต่ปลาเหนือนี่แหละ
นี่นะโอ้โห เดี๋ยวมาดูทีมเจ้ายักษ์นะครับ ยางเก้า อันนี้เครื่องอะไรนะ เครื่อง195เนาะ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศเลิกงานครับทีมงาน อินซี โอ้ รถสวยแท้ <laughs> มอไซค์ครับ เอา พามาดูครับ เล่นน้ำแล้วครับซานี่ เดินทางกลับแล้วครับพักผ่อนนะครับ โอ้ทีมงานเรานี่ มีแต่ รุ่นเจ้ายักษ์เลยครับ ร็อกกี้ซ้ายขวาตรงกลางนี่ฮีโน่ครับ โอ้โชเฟอร์ เป็นไง มันไหม
เหนื่อยเซะ
ฮะ
เหนื่อยเซะดิน
เนเซ่บอ
ครับ
เราได้กี่เที่ยวเนี่ย
43ครับ
40โอ้40กว่าเที่ยวเนาะ โอ้โหรุ่นใหญ่นะเนี่ยรุ่นนี้ มีแต่รุ่นใหญ่เลยเนี่ย โอ้ จะนับ เดี๋ยวไปดูครับ ได้เวลาแสะแล้ว
ดูเฮ้ย สด
อ้าวแสะหมดแล้วดิ
แซะหมดแล้วครับ ผมแซะมาจากข้างบนรอบหนึ่งแล้ว
เอา ไอ้ชื่ออะไรนี่
นุครับ
นุบบ่
ครับ
อ๋อนุ อายุเท่าไหร่
20ครับ
20เนาะ โอ้ขับดำมานานยังเนี่ย
ครับครับ
เพิ่งขับ ขับเก่งเลย เซียนเลยเนี่ย
วัยรุ่นทำไรนี่
มีแต่มืออาชีพเลยไอ้นี่ตรงกลางชื่ออะไรเนี่ย
หุ่นครับ
ฮะ อะไร
หุ้น
หุ้นอ๋อ ขับคันนี้บ่ฮิโน่เนี่ย ขับฮิโน่นะครับร็อกกี้ อ๋อฮิโน่ใครขับ
ของผมอ่ะ
นี่นะ
ครับ
โอ้ยนุ หุ่นครับหุ่น โอ้ขับรถดำเก่งๆเลย เราเทียบไม่ติดเลยนะ นี่ครับ พอเลิกงานก็ต้องเช็ครถนะครับ ต้อง เช็คกระบะเช็ค รอบคันนะครับ เพื่อความ เรียบร้อยนะครับ
ลงอะไรมา
รถ3คันนี่เป็นของเท่าแก่หมดเลยนะ
คนข้างซ้ายมึงไปสอยอะไรมา
โอ้นี่ ท่อยางใหญ่เลยอันนี้เครื่องอะไรนาย
ครับ
เครื่องเท่าไหร่
175ครับ
ตัวนี้นะ 6BG ใช่ไหม175ครับ175แต่ว่าแรงอยู่นะ ตัวนี้ ของเท่าแก่หมดเลยบ่ ของเท่าแก่หมดเลยครับคันนี้ เสียวีระ175นี้109บ่
ไม่
สามคันนี้75
สามคันนี้175หมดเลย
เท่ากันหมดเลย
โอ้
อันนั้นมี95อยู่
อันนั้น
อ๋อ
ใหญ่กับเพื่อน
ตัวนั้นใช่ไหม
ครับ
ตัวนั้น195ครับ ตัวนี้175โอ้ เจ้าแอร์เย็นไหมสามคันนี้แอร์เย็นเลยไหม
ได้
ก็พอใช้ได้พี่มันเย็นอยู่อ่ะ
เย็นอยู่นะ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับหนาว
ไม่ถึงกับหนาวใช่ไหม
ครับ
โอ้ รุ่นนี้นี่รุ่นคลาสสิกครับ ทีมงานอินซี มีอยู่4คันใช่ไหม
สี่
4คันนะครับ4คัน รุ่นจะยักษ์ไง เท่าแก่ใช้แต่รุ่นใหญ่เนาะ รุ่นยาง9แล้วครับ175อันนี้
วัยรุ่นบ้าพลัง
ฮะ
วัยรุ่นบ้าพลัง
นี่นะ แล้วไม่ออกเองอ่ะออกเองสักคันคนละคัน
ยัง หาประสบการณ์ก่อน
อ๋อแล้วถ้าแกจ้างยังไง
เที่ยว
เที่ยวกี่บาท
สอง
12โอ้โห <laughs> เออ มีใครมีคนขับว่างไหมบ้างไหม
บังคับ ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวให้ขับคันนี้แทนเราอย่าไปถ่ายคลิป <laughs> ให้จะถ่ายคลิปบ้าง
ยังไม่ได้คลิป
โอ
ไม่มีใคร้ว่างเลยครับ
ไม่ได้ขับไม่ได้ถ่ายคลิปครับ
ไปกรุงเทพหมดแล้ว
ทีมงาน นี้สุดจัดเลยครับ นี่คือ ฤดูกาล เกี่ยวข้าวเสร็จนี่จวดเลยครับ
ไม่ทันเพื่อน ตาม
ยังไม่สุด
เสียวีระครับ
ก็ยังไม่พูด กลัวหาย
เด็กครับรับจ้างครับ ถือว่ามืออาชีพ มืออาชีพครับผม
จอดไหนนอนไหน
เอาตอนนี้ก็ทีมงานรถขุดนะครับ แต่ละคันก็เริ่มทยอยกลับ แคมป์ที่พักแล้วครับ เราก็จะเดินทางกลับเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ไปไหนกันเนี่ยนอน เครื่อง175ครับ นอนไหนนาย เออ อ้าวไม่ได้ยินละ นอนไหนกลับบ้านหรือเปล่า เอา ฝากคลิปทีมงานกันด้วยครับ น่าจะกลับบ้านแล้วนอนบ้านแล้วครับ คันนี้จอด เด็กๆนี่ชอบครับรถดำรถอะไร เอาท้ายสุดแล้วครับ ฝากขอบคุณ FC พี่น้องชาว YouTube ครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เลิกงานยามเย็นครับผม งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ขอบคุณพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทีมงานร่วมเส้นทาง บรรทุกด้วยกันนะครับ ที่ สู้ชีวิตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ